เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามนะวันนี้วันที่มากันที่รายการ Triton Poker Cyprus 2022 ครับอ่ะไม่เสียเวลาเริ่มมาที่พี่เบิร์นฮะโอ้โห ผมละชอบชื่อพี่จังเลยแหมมี ace jack ตำแหน่ง hijack ครับ open raise ไปก่อนที่ 21,000 ชิปอ่ะคนอื่นก็หมอบหมอบจนมาถึงพี่เพชรฮะตัดสินใจ call เข้ามา protect ที่ตำแหน่ง big blind ด้วยไพ่90 ครับอ่ะวนมาดู flop เปิดออกมาเริ่มต้นที่ 393 ครับพี่เพชรตัดสินใจเช็คไปก่อนเลยครับทั้งที่ตัวเองนะฮะมีคู่ที่ใหญ่ที่สุดในบอร์ดครับ action พี่เบิร์นตรงนี้ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเอ้ยตัดสินใจ bet ออกไปสู้ที่ 13,000 ชิปแบบนี้ไม่มีผิดคาดครับเพราะว่าพี่เพชรเนี่ยแกรีบ re-raise สวนกลับไปที่ 38,000 ชิปโอ้โห ดุดันชิปหายอย่างกับแมนซิตี้ action กลับมาที่พี่เบิร์นครับคิดไม่นานตัดสินใจ call มาตามดู turn หน่อยเว้ยเฮ้ยอ่ะแล้ว turn ก็เปิดออกมาเป็น ace ครับโอ้โหแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเรียบร้อยแม่ชะมอยชอบใจ action พี่เพชรนะตัดสินใจเช็คไปอีกรอบครับรอบนี้กู check raise ไม่ไหวแล้วว่ะแต่แล้วครับใครมันจะไปคิดครับเห็นพี่เบิร์นแกจับชิปเล่นๆควงชิปไปควงชิปมาแต่ทว่าพี่แกตัดสินใจเช็คไปครับทั้งที่ตัวเองนะฮะแม่งมีคู่ ace โอ้โห อะไรกันวะเนี่ยวินาศสันตโรแน่มึงใจพี่แกนี่มันเย็นยะเยือกฮะบอกเลยว่าถ้าเป็นผมเนี่ยโอ้โห all in เทหน้าตักไปแล้วแล้ว river ก็เปิดออกมาเป็น 9 ครับโอ้โหผลัดกันนำแบบนี้ไม่รู้ว่า dealer แม่งเปิดไพ่อย่างไรถึงได้ลุ้นจัดขนาดนี้ครับนึกว่าสคริปต์อ้าว action พี่เพชรครับคิดสักพักก่อนจะเลือก size bet ไปที่ 105,000 ชิปโอ้โหบอกเลยว่าแบบนี้เขาเรียกว่าโคตรกวนตีนครับไม่รู้ว่าพี่แกจะเหลือไว้ทำไมพันชิปวะอ่ะลักษณะนี้ทรงนี้ครับสงสัยว่าพี่แกสายหมู่หรือเปล่าวะเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับ action วนกลับมาแบบนี้เล่นเอาพี่เบิร์นคิดนานจนต้องโยน time bank เอาไป2รอบอ่ะทีมงานตัดต่อตัดภาพไปหน่อยขี้เกียจรออ่ะภาพตัดกลับมาครับในที่สุดตัดสินใจ call ครับโอ้โหตรงนี้เนี่ยผมชอบ action ของพี่เพชรมากเลยนะพี่เบิร์นเนี่ยหันมาถามเนี่ยเฮ้ยมึงมีก้าวปะวะว่ามึงอ่ะแล้วดูครับพี่เพชรครับ act ขรึมไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงเปิดไพ่ตัวเองแล้วก็เลื่อนให้ dealer ดูแม่งไปเลยบอกเลยว่าถึงจะจบ hand แล้วนะฮะแต่อารมณ์มันยังค้างตึงครับแล้วก็เป็นพี่เพชรครับชนะ pot นี้ไปได้แบบพลิกไปพลิกมาถามชาวเทหน้าตักกันนิดหนึ่งตรงนี้ถ้าเป็นเพื่อนๆนะฮะเป็นพี่เบิร์นเนี่ยที่ turn จะตัดสินใจ check เพื่อ control pot หรือเราจะ all in ยัดหน้าแม่งไปเลยครับคอมเมนต์แสดงความเห็นได้เต็มที่และกลับมาพบกับโป๊กเกอร์พากย์ไทยแบบโคตรมันโดยเบลขอบสนามได้ใหม่ครั้งหน้าอาทิตย์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า